เออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ กองหน้าทัพเรือใบสีฟ้า แมนเชสเตอร์ซิตี้ ได้ให้สัมภาษณ์ว่าตัวเขาไม่ใส่ใจกับคำวิจารณ์ของรอยคีน ที่นำตัวเขาไปเปรียบเทียบกับนักเตะลีกทู โดยจะขอโฟกัสกับการทำผลงานช่วยให้ทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกให้ได้ ซึ่งตัวเขาก็เพิ่งเหมาคนเดียว สี่ ประตู ช่วยแมนซิตี้เปิดบ้านถล่มวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์ไป ห้า ประตูต่อหนึ่งในเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา โดยทางฮาแลนด์กลับมาลงเล่นเป็นตัวจริง แล้วยิงได้ สอง ประตู จากการสังหารลูกจุดโทษ ซึ่งอีก สอง ลูกก็ได้ประตูจากการเทคตัวโหม่งส่งทางเข้าเสาไกล รวมไปถึงการใช้จังหวะสวนกลับที่ทางฮาแลนด์ล็อกแล้วซัดด้วยซ้ายคมกริบ ช่วยทัพเรือใบสีฟ้า เก็บ สาม แต้มและจี้ทางปืนใหญ่อาร์เซนอลเพื่อขับเคี่ยวลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกต่อไป โดยในช่วงก่อนหน้านี้ รอยคีน ที่เป็นนักวิจารณ์และอดีตนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เคยตำหนิการเชื่อมเกม และการมีส่วนร่วมของฮาแลนด์ว่ามันเป็นเหมือนผู้เล่นระดับลีกทูจนกระทั่งกองหน้าทีมชาตินอร์เวย์ถูกถามถึงความรู้สึกหลังจากระเบิดฟอร์มสุดยอดได้ที่สนามเอติฮัดสเตเดียม ต้องพูดตามตรงว่าผมไม่ให้ความสนใจกับคำวิจารณ์ของรอยคีนมากนัก ผมก็แค่ทำงานหนักเพื่อช่วยให้ทีมมีผลงานที่ดี ในซีซั่นนี้ฮาแลนด์ก็ยิงในลีกไปแล้ว ยี่สิบห้า ประตู แม้ว่ามันจะยังน้อยกว่าปีก่อนที่ทำไว้ได้ สามสิบหก ประตู แต่มันก็เพียงพอที่ทำให้เขาอยู่ในตำแหน่งดาวซัลโว และเขาก็แสดงความรู้สึกต่อผลงานที่ทำได้ว่า ผมคิดว่าการยิงได้ ยี่สิบห้า ประตูไม่ใช่ผลงานที่แย่เลย แต่เราก็ต้องเดินหน้าต่อไป ผมมีผู้จัดการทีมที่มีฝีมือคอยผลักดันมาโดยตลอด รวมไปถึงเพื่อนร่วมทีมรอบตัวที่ยอดเยี่ยมด้วยเช่นกัน วันนี้ผมทำสองประตูที่สวยงามได้ และพ่อของผมจะต้องรู้สึกดีใจมากแน่ แน่นอนว่าผมจะพยายามพัฒนาตัวเองต่อไป จนถึงตอนนี้ผมทำประตูด้วยลูกโหม่งมากขึ้นแล้ว จากการที่มีฟิลโฟเดนจ่ายบอลให้กับตัวผมได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นกัน ในหนทางข้างหน้าเรายังเหลืออีกหลายเกมที่จะลุ้นคว้าแชมป์ และตอนนี้พวกเราก็จะขอโฟกัสไปที่เกมออกไปเยือนกับฟูลแลม จากผลงานของเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ก็พิสูจน์ได้เห็นว่าเขาเป็นกองหน้าที่พร้อมพัฒนาการจบสกอร์ในทุกรูปแบบ และเขาก็ยังคงทำงานหนักต่อไป โดยที่จะไม่สนใจคำวิจารณ์ของใครก็ตามอย่างแน่นอนล่ะครับ และก่อนจากกันไปนะครับ ก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจช่อง TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ